ตกใจมากไอ้เหี้ยชใช่ตอนแรกกลัวไม่คิดโ่นจะขนาดนี้เออแล้วคือเมฆเยอะจนดาวเทียมหาสัญญาณไม่เจอก็อไม่ค่อม่น่กลัวหลอนอะไป่ไรเป็นอย่างนี้ แล้วคือมันไม่หยุดเลยนาะคือไม่หยุดเลยอะไม่เพลังานทอย่าเลยเียไอ้อวดวนะคต้องมาดูดิอย่ามาพาใส่มือถือูอยมึงเหมือเหี้ยกูตายเลมันอยู่ะกเว้ยแต่ไม่มีเสียงสัแอะเลยนะเกิดอะไรขึ้นอ่ะไฟฟ้าสถิตเหรอ คือไรวะโอ้ยดูดิเยอะมากเอ้ยปกติมันต้องมีเสียงอะใช่อันนี้ไม่มีเสียงเลยยี่นี่ไม่มีเสียงอ้ยี่อะไรเลยแบบเงียบคลิปเยะจริๆบอกใครไม่มีใครเชื่อจริงนะเนี่ย เออไม่เคยไม่ไม่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะถ้าปกติก็ต้องมีเสียงก็เป็นฟ้าร้องไงเออนี่ไม่มีเสียงด้วยแล้วแม่งลั่นตลอดเวลาเริ่มรู้สึกสว่างขึ้นแล้วแม่งดาวเทียมบูชอดไปเลยเนาะที่เรานั่นมีใช่ไ เอักกะม่อที่คุบอกเงยใช่ยดีสัญญาณดาวเทียมหายกอ้ยกูถ่ายมาสองนาทีครึ่งแล้วน้อยแล้วมันเป็นก่อนที่จะถ่ายอ่ะยังไม่หยุดเนาะใช่ขยายไปเรื่อยๆว่ะแล้วก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆว่ะอุ้ยตูมใหญ่ตูมใหญ่

น่าจะยากันรู้สึกว่ามันใกล้ใก้ไหมกะว่าจะกลับบ้านอยู่แล้ว

ค่อยๆกว้างขึ้นค่อยๆกว้างขึ้นสว่างขึ้นใกล้ขึ้นแล้วบางทีมาเป็นเส้นเลยนะอุย้ยทำไมไม่มีเสียงวะเออไม่มีเสียงแบบมันแตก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 ัไไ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 ็ไม่มีเสียงนี่แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่พวกบางทีมันเป็นเส้นฟ้าผ่าเลยกันคืออะไรวะกูถ่ายมาจะห้านาทีแล้วเนี่ยนี่ห้านาทีแล้วเนี่ยโอ้โหใหญ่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 ไฟกพริบเลยใหญ่ไฟกรพิบเลย โอ้โหชุดใหญ่สัตว์โชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุห่เว้ยโอ้โหชุดใหญ่ดใหง่ให่มากมังดูองฟ้าันแปลกมากเลยมึงเห็นเปล่ามึงเห็นไม่เปล่ามึงเหนไหมฟังมาเลย ที่ม่มนใครเปิดไฟ,ฟที่โกเทกันเป็นพักนึงแล้วนี่นี่นนถ่ายคลิปไปกี่เยอกูถ่ายคลิปมาห้านาทีแล้วอ่ะหกนาทีแล้วเนี่ยครแปลกอ่ะนงคอยฝุกตัวเลยนอนนอน,น,อน ไอ้นอนไอ้มาดูเหี้ยะไรนี่ของดีครับมึงดูฟ้าเห็นมาดูนี่ครับคนนี้นี่มึงดูฟ้านี่มึงไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตอ่ะกูบอกเลยมึงเหมือนฟ้าไอเดี๋ยวไปทันด้วยไอ้กลัวมึงสิบนาทีสิบนาทีสิบนาทกว่าสิบนาทีแล้วสินาทีแล้วละมึงไม่เคยเห็นในชีวิตอ่ะท้าไม่ถันี่คือมึงพลาดจริงจริงวะไอหมิงกูพูดจริงจริงไม่ได้คนตีนไม่ได้คนตีน ของจริงโอ้โหช่วใหญ่ใจไม่ใจัเียัวไม่ได้เลยใช,ยใใช่คือมันเป็นปรากฏการณ์อะไรวะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ถ่ายอยู่ไปถ่ายอยู่มึงดูดิยังไม่เลย้ม่ไอ้ม่้นงถ่ายแกกินที่สินาทีเลยนี่อ๋อมันบอกว่ามันกลับบ้านแล้วกี่โมงอะันดูเลยไม่แต่ว่ามันมีสายฟ้าไว้บางลูกเออมันมีสายฟ้าดูเลยี่คนลุกไม่ต้องเลยมึงไอ้เที่ยนักวิชาการจอมปลอมวิทยาศาสตร์ ไอ้นอนไม่อยู่จริงไงนอนไปจอไอ้พลาดพลบอกเลยนอนพลาดพลาดสัตว์แล้วบอกมึงไม่ได้เห็นที่ทุกวันนะเห็นด้วยตาจริงๆดีกว่านี่นี่คือนี่คือกูถือมือถือนี่แต่กูไม่ได้ดูผ่านมือถือนะกูมาดูตรงตรงนี้เนี่ยมม่ชัดกูถือมือถือแต่กูถือมือถือแต่ว่ากูดูท้องฟ้าจริงๆจริงมากกว่านี้เพราะว่าพักนึงนะนี่ประเด็นประเด็นคือประเด็นแล้วแบบโอ้ยอยู่เชี่ยเป็นเส้นด้วย ไม่มีเสียงด้วยไงอุ้ยคนลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีเสียงถ้าแอะอี้อไอ้เฮียอย่าบอกว่ามันยิงนิวเคลียร์กันนะบ้าเหรออุ้ยน่ากลัวีเดีมองจากห้องนี้คนลุกไฟว็เนี่้วันใค่วันใครนี่นะดีดีคิดนาทีแล้วทำไมไม่ดูหน้าห้องมาดูอะไรแบบนี้ บ้าน,บ,านบ้านบ้านนอกอแล้วยังเกิดไ้นี่อีกไอ้เร่างมันไม่หยุดเลยนะเว้ยแบบมันทั่วเลยนะเว้ยแบบว่าทั่วมุมมุมมันเป็นมุมชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่มีเสียงคนเงียบอะ แล้วมันเป็นแบบเป็นสายฟ้ามาด้วยอ่ะจับดิจับดิจับดิมึงไลฟ์เฟซบุ๊กเลยเออออออโอเคโอเคแบบมึงถ่ายวิดีโอส่งให้กูด้วยเนี่ยเออนเอ็นดูเลยมันไม่ยอมหยุดนี่เฮ้ยหยุดหย่อนนี่ขนลุกเลยไม่เพราะเอเลี่ยนนะว่าเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนมาดีเลยกลับบ้านไปเอาปืนมาไล่ยิงเลยเฮ้ยทำไมมขนลุกแล้วมันแล้วมัน แล้วมันแล้วมันประเด็นแล้วมันเงียบมากเลยนะเออชื่เงียบมันเงียบโธ่แปลกใจแลาได้บุกได้บุกไม่คิดอะไรว่าไอ้นอนนอนมาดูนี่ดวนๆไม่กูพูดจริงๆครั้งหนึ่งในชีวิตมึงจะไม่เคยเจออีกแล้วอ่ะดูดูจากหน้าเอ้ยดูจากหน้าบ้านแกแค่เห็นหน่อยลูกใหญ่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 มิงมึงพลาดจริงๆเลย เสียงก็ไม่มีหลอนมันคืออะไรวะเพลย์ให้ได้แหละเฮ้ดูจากหน้าบ้านน่าจะเห็นมึงมาดูมึงเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหมกูเห็นแล้วกูยหงแต่เย็นแล้วใช่หรอเออมึงดูนี่กูถ่ายมาสิบกว่านาทีแล้วน้อยใช่ถ่ายดูแต่เย็นละเดี๋ยวพายิ้มแต่เข้าแล้วมันไม่มีเสียงไงประเด็นเอองงใช่ไหมมไม่มีเสียงงั้นเดี๋ยวกูถ่ายด้วย โอ้โห oh, ชุดใหญ่ชุดใหญ่โอ้ชุดใหญ่ชุดใหญ่นี่ชุดใหญ่นี oh, ่นี่ชุดใหญ่ oh. มันแตกอันนี้วะอุ้ยมีเส้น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 ทุกคนก็ถ่ายหมดครับไม่เคยเห็นนะครับมันมันเป็นยี่สิบนาทีแล้วม,มันเป็นอย่างเนี้ยแล้วมันไม่มีเสียงครับฟ้าแลบแบบไม่มีเสียง มึงมึงไลฟ์ในเฟซเฟซบุ๊กเลยโอ้ยใครเขาเปิดไฟฝั่งนู้นวะก่อไลฟ์อะไรเงี้ยงอ้ยมันมันค่อยค่อยกว้างขึ้นเรื่อยเน้่อยน่้ยสวยอ่ะสวยอะไรก็กลัวนี่ล้มมมันมันมันสวยจริงแต่มันน่ากลัวใช่มันเพราะว่าเราไม่ได้ติดอยู่กับทะเลมือมัเหมือนแบบเวลาเขายิงแบบ ยิ่เปี๊ยเป็นอาวุธเลยนะเออนาะเวลามีแสงมุ่งรุ่งรุ่งดุ่มดุ่มตอนนี้นะครับขีปนาวุธจากยูเคนได้มาถึงไทยแล้วครับใช่ฝั่งมาเลสโอ้ยมันไม่ใช่ฝั่งมาเลสเลยฝั่งยาลาอ้วนฝั่งมาเลสเลยนี่เงี้ฝั่งมาเลสเลยยาลาทางนี้ยาลาทางขวาเรานี่มาเลสเอวุ้นของขายอยู่ไหมเออเดี๋ยวเมื่อเช้า่วมึงส่งไหมกูให้ดิส่งไม่ได้ไฟล์นานเกินไฟล์ใหญ่เกินส่งไม่ได้ ก็ไม่อะไรก็ตัดสง่งเราดิโอเคอเห็นเกิดมาเราเคยเห็นนะครับอยู่มแล้ว,ลว,ลวประเลงคือแม่มันไม่มีเสียงไหมไงใช่มันเป็นประจุไฟฟ้านนนนอะไรสักอย่างประจุแต่ก็ไม่ได้มาะจุนาใคนมันเคยนาขนาดนี้เนาะเดี๋ยวเราเขอดูบนนะครับว่ามันขึ้นรอบไหมไมนขึ้นรอบนี่มเห็นแค่ตรงนี้เองเออ,เ,ออเออว่ะเออว่ะมึงลองขึ้นไปดูข้างบนดิว่าว่ามันสามรอ้อยหกสิบองศาปหรอถ้ารอ,อ,อ,อบเห็นแนละ้วเออถ้ารอบทางขวาเราก็ต้องเห็นแล้ว โอ้โหนี่มีแต่ข้างหน้าอย่างเดียวโอ้จุดใหญ่ครับนี่คือฝั่งมาเลเลยอ่ะคืออะไรวะคืออะไรอ่ะพูรู้มันกล่าวให้ฟังเลยเออเดียวแม่มาดูดิเออนี่อาจารย์ไทยเออมันไม่ให้มันเรียนเรียนสูงให้ไหมที่ปลายของแอนคอร์เกิดอะไรขึ้นมันเป็นพักใหญ่เลย ยี่สิบนาทีแล้วมึงดูกมึงดูกูถ่ายวีดีโอมึงดูว่ากี่นาทีกูถ่ายวีดีโอสิบสามนาทีสิบสามนาทีเรื่งอ่าเรื่องมันไม่มีเสียงวะไกลไงโคตรไกลอ่ะเฮ้ยไอสามไลฟ์สดดิไม่มันมันมันเหมือนกับว่าช่วยวะคือพายุสายฟ้าเนี่ยสิบนาทีอ่ะมี่ตัดจิ้มหน่อยดิครับเนี่ย เนี่ไม่ใช่มันไม่มีสัญญาณเลยสัญญาณดาวเทียมล่มหมดเลยเออ่อ้เฮียใครเปิดไบฟอร์ดวะอ้วนมันล่มเลยวะโอ้ยจับไม่เออเหมือนสะพานโทรเลยไบฟอร์ดมันล่มเลยทีใช่ไหมดาวเทียมล่มเลยเดี๋ยวมูดเดินดงูกเอสอาจจะกูไล่จบเลยไอ้ะว่าเไล่กีมเคยดูมาเวลบอก มันคือใบฟอสไงใบฟอสตีนอะไรล่ะอไ้ยิ่งไม่ส่งไม่ได้หรอที่แม่งไฟใหญ่เหรอใช่ไฟใหญ่ใช่ถ้าถ้าในไลน์กูว่าถ้าจําไม่ผิดห้านาทีนะในไลน์อ่ะไอ้หนงกัดผมให้โตเลยเออเดี๋ยวค่อยตัดส่งให้มันนี่ร้านบ้านเป็นไรน้ำรั่วเอ่อจะให้กูไปฉาบบ้านให้มันพวกนี้นี่โทรมาไม่ไม่กูบอกมันว่าวันเสาร์ค่อยไปทำ พวงนี้นไปดูทำไะโอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่โอ้ตอนนี้มันเกิดอะไรที่ไม่ดูครับมันมัน,ม,นมันเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับไม่มีเสียงเลยนะครับแล้วก็เป็นฝั่งเดียวนะครับผมยี่สิบนาทีนะครับ เนี่ยครับถ่ายคลิปไปหมดเลยครับตอนนี้ครับสัญญาณโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย่มหมดเลยครับสัญญาณจานดาวเทียมร่วมหมดเลยครับฝั่งมาเลยครับผมแบบดูก็าว่าทําไมซอสทาเสียงตกใจมากเลยวะออกมาดูแม่งโอ้โหโหดจริง มาแล้วครับพี่โจพี่โจมาพี่พี่ดูดิพี่ถ้าพี่โจมันเกิดอ,อย่างนี้อยู่ประมาณยี่สิบนาทีแล้วพี่คือมันเป็นแบบมันเป็นไฟกระพริบคล้ายไฟรกเบปล่าครับถ้าถ้ายูเคียดนงกันอะ แล้วเป็นที่เดิมอ่ะแต่ถ้านิวเคลียร์ยิงกันมันต้องมีเสียงเลยใช่อันนี้มันไม่มีเสียงเลยครับเหมืนกับขีปนาวุธอ่ะแล้วมันเป็นอย่างเงี้อยู่ยี่สิบนาทีนะอกทีเือ้อออแ่นี่อันมันแบบนี้เลยแล้วเวยแบบนี้เลยแล้ว้่คนนเข้าไปการอืน่ากลัวนะครับ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากคนระับคือแน่อาจารย์บอกสาเหตุให้อ่า <Thunder storm. S 1> อ่า thunderstorm อ่าเดี๋ยวอาจารย์บอกสาเหตุแล้ว่าตอนนะี้เก้าคนแล้วสวัสดีนะ <c oughs> ครับเคยเห็นอย่างนี้ไหมเป็นฟไฟแรกปะครับแต่ว่ามันไม่มีมันไม่มีเสียง <c oughs> เออแล้วที่มันเป็นอย่างนี้อยู่สิบนาทีแล้วครับผม <c oughs> ไม่ใช่สิบยี่สิบนาทีประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะประมาณเกือบค่งชั่วโมงครับ สองคนมาเรื่อยๆเลยเว้ยนะใช่คนมาดูครับเพราะว่ามัน,มน,นเพราะว่ามันไไม,มันเป็นอย่างนี้ยี่สิบนาทีครับเมื่อกี้มันตีวงกว้างมางเ,มเริ่มตีวงกว้างแล้วเว้ยหรือว่านี่มันจะคือสะพานไบฟอร์ดวันครับผมไบฟอร์ดที่ส่งเทพเจ้าสายฟ้าลงมาจุติในโลกมนุษย์ครับผมมงหลกักแน่นอนอดูมาวเวอร์รือเปล่านี่อเบอร์เดีงนะครับผมนี่อ่า ยินมาจังถ้าอยู่เว็บตรงดูได้ครับฝั่งมาเลยครับผมฝั่งมาเลยโอมารินสงอมาริน,ออนชอบแน่นอนวะ <c oughs> เอ้ยไอไอวันมัน,ม,นมันถึกเวลาแบบสฉยวยเลยสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาทีพี่โจน่ากลัวนะครับโอเคครับ หนาโครรจริงสุดสุดโหกว้างกว้างมากกว้างมากตอนเนี้ยโอ้โหลกใหญ่ไอ้สัญญาณนลเเราเตียมลไม่เมบางวดไม่เมเง เเเสีียยยงลวะแต่ว่าแต่ว่าทำไมพวกคุณเห็นไม่ล่ะแต่มันเห็นชัดมากเลยน้อยมันชัดเกินไปเนี่ยที่นั่นมันมันชัดจนแบบนึกว่าจะไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมากมันไม่ได้ลงมาเว้ยสวนเลยว่ามันไม่ได้ลงมาจะจะยินก็อ่ไรมีเสียงนิดนึงนะมาจากไกลๆยังยินนะว่ามือันจะมือมืออยู่แล้วแต่ว่าพวกคุณไม่ได้ยินหรอกไกลต้องบอกว่าจะแบบโซโลกันเหรอ เสียงข้างบนมันจะมีเสียงแบบเสียงฟ้าร้องแต่ว่าไม่ได้ซ่าผานึกว่าเน็ตเิียวนตัวหาเจนหน่อยได้ทุกอัน

น้องเอียมอ๋โอโหแต่นี้มันต่อเรื่องนานมากเลยนว้ยกูถ่ายกูถ่ายมายี่สิบนาทีสี่สิบเอ็ดวิค่ะ่นพิจิตพี่โจบอกให้จับเวลาให้นานที่สุดเลยว่ากี่นาที เนี่ยมันนี่นี่เออมึงกดจับเวลาเนี่ยข้างมึงไงเด็กกูถ่ายน,นี่ไงนี่ไงยี่สิบเอ็ดนาทีไงไม่เดี๋ยวกูจะกดปิดแล้วไงกูจะไม่ได้ถ่ายจนจบแล้วไงตอนนี้นะครับยี่สิบเอ็ดนาทียี่สองยี่สามนี้ครับฟ้าแลบแต่ไม่มีเสียงครับเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับตอนนี่คือถ่ายหลังจากมันเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ

อออือกูจะปิดแล้วเนี่ยโอ้โหโ้โหโหโหห้องกว้างมากกว้างมาก